อิสริยานภาษิตมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าอิสริยานคำสอน เพราะว่าภาษิตแปลว่าคำสอน จะเรียกสองแบบก็ได้นะคะ จะเรียกอิสริยานภาษิตก็ได้ หรืออิสริยานคำสอนก็ได้ 2 นี่ ภาษิตเรื่องนี้อิสริยานภาษิตอ่ะมันถูกแต่งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ฉะนั้นคำสอนบางคำสอนเนี่ยมันจะท้อนค่านิยมในอดีต ซึ่งค่านิยมบางอย่างในสังคมไทยเนี่ยมันได้เปลี่ยนไปแล้ว บางอย่างอ่ะมันก็ เปลี่ยนไปตามการเปลี่ยนแปลงของสังคม <laughs> การเปลี่ยนแปลงของสังคมนะคะ ฉะนั้นหลายๆอย่างก็นำมาใช้ได้ในปัจจุบัน บางอย่างก็ไม่สามารถนำมาใช้ได้นะคะ ทีนี้ครูขอยกบางวรรคบางบาทขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนได้แปลความ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการเล่นเกมกัน ใครตอบได้ก็จะได้รับคะแนนบวกไปนะจ๊ะ นักเรียนหัวเราะเพราะว่าเมื่อกี้มีคนมาฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคให้ครูนะคะทีนี้ต่อ สำหรับเริ่มเลยนะคะ เราจะเริ่มเล่นเกมกันเลยนะจ๊ะสำหรับคนเจือจิตจริตเขาด้วยมัวเมาโมมากในซากผี นักเรียนจำคำว่าโมที่มาจากคำว่าโมหะได้ไหมคะสระโอมอม้าหอหีบ แล้วก็มีไม้ทันตคาตอยู่ข้างบนนะคะ ครูถามคำถามข้อที่1ค่ะ ใครตอบได้ครูให้1คะแนนนะจ๊ะ โม ขอ3คนแรกที่ตอบเข้ามานะคะ โมหมายถึงอะไรคะสระโอมอม้าหอหีบ ไม้ทันตคาตโมหมายถึงอะไร ขอ3คนแรกที่ตอบเข้ามาจะให้บวก1จ้ะ จันจานรออยู่นะคะ ตอนนี้มีผู้เข้าชมแค่18คนเอง สงสารตัวเองจังเลย อย่าทำหน้าเศร้านะคะ ตอบเข้ามาจ้า โมหมายถึงอะไรให้1คะแนน ครูขาเช็ดหน่อยค่ะ หน้าจอมันไอ้นี่เหรอคะ หน้าจอมันไม่ชัดเหรอคะ ขออนุญาตเช็ดไอ้นี้ก่อนแป๊บนึง เช็ดแล้ว มีคนตอบเข้ามาแล้วนะคะ3คนตอบแล้ว ครูให้คนโมสระโอมอม้าหอหีบกระดานโมแปลว่าความรุ่มหลงค่ะ O M ปานิดา ปานิดาไหนจ๊ะ ปานิดาใช่ปะ ปานิดาหรือปานัดดา ปานัดดาตัวใหญ่ใช่ไหมจ๊ะ O M นี่คือปานิดา ปานัดดาใช่ปะ บางคนใช้ชื่อมา แล้วก็แพรพันธ์ แพรพันธ์ได้บวก1นะคะ แล้วก็มีนพวรรณโมตัวนี้แปลว่าความลุ่มหลงนะจ๊ะ OM นี่คือใครคะ เช็คชื่อหนูหน่อยค่ะ เช็คชื่อหนูหน่อย หนูชื่ออะไรอะคะ เช็คชื่อหนูหน่อย เช็คชื่อหนูหน่อย หนูชื่ออะไรเอ่ย CREAM คือใครเอ่ย ปณดาถูกต้องใช่ไหมบวก1ฉะนั้นคนที่ได้ข้อบวก1จากคำว่าโม ซึ่งมาจากโมหะที่แปลว่าความลุ่มหลงนะคะอ๋อปาริชาติเข้ามาแล้วอย่าออกไปนะคะขอร้องวันนี้ครูติวข้อสอบสิ่งที่ครูพูดไปทั้งหมดจะใช้ในการสอบถ้าใครจำได้นะคะบอกแบบไม่กักบอกแบบสุดๆอะช่วยสุดๆจริงๆทีนี้ต่อนะคะโมไปแล้วทีนี้โมหมายถึงความลุ่มหลงเขาก็บอกว่าสำหรับคนเจอจิตจริตเขาก็คือคนที่มีความโง่เขลาแล้วก็เบาปัญญาเนี่ยนะหมายถึงแบบคนที่ยังลุ่มหลงอยู่ในความกิเลสเนี่ยนะจะต้อง ใช้ต้องหาม้ามโนมัยใหญ่ยาวรีสำหรับขี่เป็นม้าอาชาไนยทีเนี้ยม้ามโนมัยในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงม้าสายพันธุ์ดีใช่ไหมคะแต่ในความหมายโดยตรงจริงๆหมายถึงยานพาหนะหรือว่าพาหนะที่พาให้หลุดพ้นจากกิเลสนะเขาก็พูดง่ายๆว่าคนที่ยังโง่เขลาปัญญาอยู่ในความลุ่มหลงของกิเลสเนี่ยควรจะต้องมีม้ามโนมัยก็คือม้าซึ่งมีความหมายว่ายานพาหนะที่พาให้รู้เท่าทันกิเลสนั่นเองนะคะบทต่อไปที่คุณครูน่าจะเอามาออกข้อสอบนะคะพีรกา ขอเช็คชื่อพีรกาแป๊บนึงพีรกาเลขที่24เข้ามาแล้วอย่าหนีครูไปนะคะวันนี้ครูติวข้อสอบอยู่ด้วยกันนานๆจนจบไลฟ์นะจ๊ะข้อต่อไปค่ะใช้ข้าวเปลือกกินข้าวสารโบราณว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอาชาใสเราก็จิตคิดดูเราเขาก็ใจรักกันไว้ดีกว่าชังระวังการถามเลยว่าบทประพันธ์ในข้อนี้ นะชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่าเนี่ยน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าชาใส เราก็จิตคิดดูเล่าเขาก็ใจรักกันไว้ดีกว่าชังระวังการคนที่ตอบมาคนแรกครูให้คะแนน1คะแนนค่ะบทประพันธ์นี้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องใดคะ ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอาชาใสเราก็จิตคิดดูเล่าเขาก็ใจรักกันไว้ดีกว่าชังระวังการบทประพันธ์นี้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องใดคะ ตอบมาสั้นๆก็ได้ครูให้คนแรกที่ตอบมานะคะ1คะแนน ติ๊กตอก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 ได้ไหมคะ รอก่อนครูรออยู่นะคะ คนแรกที่ตอบมามีไหมเอ่ย ชายหญิงควรรักกันยังไม่ถูกที่สุดรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา ไม่เคยเกลียดกัน คือ มีน้ำใจต่อกัน ควรมีน้ำใจต่อกันเหรอ ควรมีน้ำใจต่อกัน อันนี้เดี๋ยวก่อนครูลองหาคนเผื่อมีใครตอบมาเราครูจะดูว่าคำตอบไหนที่จะถูกนะคะ แต่ยังไม่ถูกที่สุดเดี๋ยวลองดูคำตอบอีก สักนิดนึง ใครตอบแล้วจะตอบมาใหม่ก็ได้นะคะ ขอให้กับคนคนนี้ค่ะ วิภพแก้วปานการ วิภพบอกว่าต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ถูกต้องค่ะ วิภพตอบมาก่อนนะคะ ปนัดดา นะคะ ก็คือคนเราทุกคนเนี่ยควรพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มีน้ำใจต่อกัน ครูให้สองคนได้ไหมครูขอให้วิภพกับวัชระนะคะ คนเราทุกคนเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเพศหญิงเพศชายก็ตาม ควรจะต้องมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน และมีน้ำใจต่อกัน เอาใจเขามาใส่ใจเรา ฉะนั้นข้อนี้ครูตอบให้สองคนคือวิภพกับพัชระนะจ๊ะให้ไปนะ จำไว้เลยบทชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าชาใสเราก็จิตคิดดูเราเขาก็จะคือใจเขาใจเรา รักกันไว้ดีฝ่าชังระวังการ คือคนเราควรต้องพึ่งพาอาศัยการมีน้ำใจต่อกันนะคะ เฮ้ยวัชระแกพิมพ์อะไรมาให้ฉัน ฉันเพิ่งสังเกตเห็น แหมรีบหรือเปล่าเนี่ยฮะ จ้า นะคะ ฉะนั้นอันนี้ก็เข้าข่ายกับคำว่าคนเราเนี่ยต่างต้องพึ่งพาอาศัยกันนะคะ อันนี้เน้นการพึ่งพาอาศัยก่อน แล้วก็ตามมาด้วยความมีน้ำใจต่อกัน ถ้าจะเน้นอย่างที่ถูกต้องนะคะ ดูข้อต่อไปนะคะ มิใช่ตาย แต่เขาเราก็ตายแงนดูฟ้าอย่าให้อายแก่เทวดานะคะ ทีเนี้ยอันนี้ครูไม่มีคำถามแต่ทุกคนตั้งใจฟัง แต่ก่อนนักเรียนครูขออนุญาตประตูมันกำลังจะ เลื่อนมาปิดตัวครู ครูขออนุญาตขยับตัวนิดนึงนะคะ เพื่อไปไอ้นั่นผลักประตูแป๊บนึง สาตะเอกลับมาแล้วค่ะ นะคะมิใช่ตายแต่เขาเราก็ตายแหงนดูฟ้าอย่าให้อายแก่เทวดา บทประพันธ์นี้เขาจะให้เราปฏิบัติตนอย่างไรคะ คือครูเฉลยเลยแล้วกันนะ สลับข้อกันมั่งครูมั่งนักเรียนตอบมามิใช่ตายเขาก็จะบอกเราว่าคนเราทุกคนเนี่ยนะ มันต้องตายเหมือนกัน ให้ทำความดีเอาไว้ เวลาตายไปจะได้ไม่อายแก่เทวดา คนเราเนี่ยทำความดีไม่มีใครเห็น แต่คนที่เห็นก็คือเทวดาบนฟ้าก็เห็นในความดีของเราที่เราได้กระทำไว้ โอเคนะคะ ข้อนี้ผ่านไปนะคะ ข้อต่อไปเดี๋ยวครูเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ร่วมสนุกนะ เขาบอกว่าอย่านอนเปล่าเอากระจกยกออกมา ส่องดูหน้าเสียทีหนึ่งแล้วจึงนอน บทประพันธ์เนี้ยเขาต้องการบอกอะไรแก่ผู้ ผู้อ่าน คือพูดง่ายแปลความคือก่อนที่เราจะนอนเป็นไงให้เอากระจกยกออกมาก่อนยกออกมาดูตนเองก่อน แล้วจึงนอน ทีนี้ครูก็เลยถามว่าบทประพันธ์เนี่ยต้องการบอกอะไรแก่เราคะ ให้เรารู้จักทำอะไรกับตนเองคะ อ้าวคนที่ตอบมาคนแรกครูให้1คะแนนค่ะ ข้อนี้ตอบกันมาหน่อยนะจ๊ะ รออยู่นะจ๊ะ ฟังอยู่ 19 คนนะ